คลิปนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณ แหม พอพูดเรื่องสาระแล้วก็ไม่ค่อยมีคนอยากจะฟังกันเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเอาแมวหรือหมามาโชว์แล้วก็ ส่วนใหญ่คนก็จะชอบเอามาแชร์ต่อๆกันค่ะ ลองมั่งดีกันนะคะ <laughs> นี่แน่ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องภาษีกันค่ะ แหม ได้ผลจริงๆด้วยนะคะ พูดถึงเรื่องภาษีอะหลายคนก็เหงื่อตกกังวลกลัวว่าจะต้องจ่ายเงินมาก แต่คุณรู้ไหมคะว่าถ้าคุณมีการบริหารจัดการภาษีได้ดีนะคะ คุณก็จะสามารถลดค่าใช้จ่ายได้ด้วยค่ะ เรื่องภาษีเนี่ยมีหลายสิทธิประโยชน์มากมายนะคะ ที่ เอส เอ็ม อี อย่างคุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน คุณรู้ไหมคะว่าเราอ่ะจะเสียภาษีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้เท่านั้นนะคะ หรือถ้าเกิดเราประกอบกิจการแล้วเกิดขาดทุนขึ้นมา เราก็ไม่ต้องเสียภาษีค่ะ แล้วก็ถ้ากำไรไม่เกิน สามแสน บาท ก็ไม่ต้องเสียภาษีเช่นกันค่ะ นอกจากนี้เรายังที่จะสามารถที่จะขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้อีกด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่ามีสิทธิประโยชน์มากมาย นอกจากนี้นะคะสำหรับธุรกิจที่สตาร์ทอัพนะคะ โดยที่เริ่มจดทะเบียนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ สามารถยกเว้นภาษีได้ถึง ห้า ปีเลยค่ะ พอโดยเฉพาะที่จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรแปรรูป เทคโนโลยี ดิจิตอล แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการวิจัยและพัฒนาค่ะ เห็นไหมคะว่ามีสิทธิประโยชน์มากมายนะคะ นอกจากนี้นะคะ คุณน่ะยังสามารถที่จะบริหารจัดการหรือว่า ลดต้นทุนได้นะคะ โดยที่นำค่าใช้จ่ายมาหักค่าลดหย่อนภาษีได้ โดยค่าใช้จ่ายที่สามารถนำมาหักค่าลดหย่อนภาษีได้ ประกอบไปด้วยค่าใช้จ่ายในการวิจัยและพัฒนาค่ะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เกิดจากค่าเสื่อมราคา แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่คุณใช้ในการพัฒนา บุคลากร และนอกจากนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการตลาดต่างๆ ก็สามารถนำมาหักลดหย่อนค่าภาษีได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะลองคำนวณภาษีแบบง่ายๆให้ดูนะคะ โอเคค่ะ เห็นไหมคะว่าเรื่องการบริหารจัดการภาษีเป็นเรื่องง่ายๆ ที่ใครๆก็สามารถจัดการได้และก็สามารถลดต้นทุนได้ด้วยค่ะ วันนี้ดีใจจังพูดสาระแล้วมีคนฟัง ยังไงก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ